ท่านประธานที่เคารพ กับผมอดิศร เพียงเกษ บัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น กับผมก็มีข้อสงสัยแบบ เพื่อนสมาชิกที่อภิปรายไป ก็อ่าน อาจจะเรียนนิติศาสตร์โบราณไปหรือเปล่า เพราะเข้าตั้งแต่สองห้าหนึ่งสาม คำพิพากษานั้น ปกติแล้วได้จากข้อเท็จจริง ที่โจทก์จำเลย นำสืบกันในชั้นพิจารณา ไม่ว่าพยานบุคคลหรือพยานเอกสาร อาจจะคาดการณ์อนาคตได้บ้างแต่พอจับต้องได้อนาคต นี่ให้อำนาจศาลแก้ไขคำพิพากษา ในช่วงเวลาในอนาคตถึงสิบปี ผู้พิพากษาไม่ได้เอา เอ ไอ ทำนะครับเอาจากคนนี่แหละ ผู้พิพากษาก็มีเนื้อหนังมังสาเหมือนเรา ถ้าเอาอำนาจให้ท่าน ท่านจะเอาข้อเท็จจริงอะไรมา จึงอยากจะ สอบถามแบบเพื่อนสมาชิก จบจากนิติศาสตร์จุฬานะครับ ผมจำได้อยู่เมื่อกี้นี่ ผมนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับ เราก็สงสัยว่าอนาคต เราจะรู้ได้ยังไงถึงสิบปีครับ สิบปีเนี่ยนานนะครับนานกว่าเก้าปีนะครับ รู้ได้ยังไง จะเอาพยานอะไรมาเป็นภาระการพิสูจน์ตกแก่ใคร จะเริ่มต้นจากใครจากโจทก์หรือจำเลยหรือจากตัวของศาลเอง ศาลคดีนี้มารับคดีต่อ เอาพยานหลักฐานอะไรมาประกอบ หรือว่าเอาหมอดู มาเป็นผู้พิพากษา เพราะว่าสังคมไทยทุกวันนี้เชื่อหมอดู เชื่อหมอเดา จบด็อกเตอร์ไม่เชื่อใครแล้วครับในกระทรวงวิทยาศาสตร์ เชื่อหมอดูทั้งนั้นนะครับ หรือจะเอาเป็นอย่างนั้นครับ อันนี้ถามด้วยความเคารพจริงๆอาจจะเรียนมาไม่พอ เอาเฉพาะปัจจุบันนี้ก็ คำพิพากษาทุกวันนี้ก็ให้ดุลยพินิจ ต่อศาลมาก ทุกวันนี้ศาล บางทีศาลยุติธรรมครับ ตำรวจ กับอัยการตำรวจสงสัยต้องจับ อัยการสงสัยต้องฟ้อง แต่ปัจจุบันนี้ครับศาลสงสัยศาลลงโทษครับ ศาลสงสัยศาลต้องยกฟ้อง แต่เอาเหตุเหตุสงสัยมาลงโทษเยอะแยะ ก็ไม่อยากจะพิจารณาไม่อยากจะไปดูถูกดูแคลน เพราะฉะนั้นในอนาคตสิบปีที่จะเกิดขึ้น ผมทราบว่ากฎหมายฉบับนี้ ให้คนพูดน้อยอยู่แต่ว่าเมื่อมาเจอลักษณะอย่างนี้ในฐานะที่เรียนกฎหมายมา ถ้าไม่ถามไว้ ก็ไม่ควรจะเรียนกฎหมายครับ ขออนุญาตท่านเอาทฤษฎีนี้ ไม่ทราบว่าอาจารย์อาจจะอยู่ข้างล่างเนี่ยอธิบายผมก็ได้ หรือว่าตอนสอนผมไม่ได้อยู่ก็ไม่รู้ จึงขอเรียนถามด้วยความเคารพนะครับไม่ได้ว่า ประชันความรู้หรือลองความรู้อะไร ให้วินิจฉัยปัจจุบัน ภาระการพิสูจน์ อยู่ปัจจุบันอนาคต สิบปีมันอยู่ไม่ถึงหรอกครับ อยู่ไม่ทันข้อเท็จจริงก็เปลี่ยนแปลงไป อันนี้ด้วยความเคารพครับจึงเห็นด้วยกับผู้อภิปรายก่อนหน้านี้ครับที่จะสอบถามให้เป็นหลักฐานเป็นพยานไว้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เชิญเชิญท่านรอง